แม่ขายหมดไวสุดกี่ชั่วโมงหมด
ยังไม่ทันครึ่งชั่วโมงเรารับออเดอร์ของมันก็หมดแล้ว
แม่ใช้กุ้งวันหนึ่งอะกี่โลอะแม่
ประมาณห้าสิบกิโลขึ้นไปอะค่ะหอยนางรมก็จะประมาณสามร้อยกระปุกขึ้น
คนที่แบบมากินไกลสุดอะว่าจากไหนอะ
มาจากภูเก็ตก็มีค่ะ
ภูเก็ต
ค่ะจุดเด่นของร้านแม่ก็จะเป็นความสดของกุ้งแล้วก็ตัวน้ำจิ้มรสชาติจะออกเปรี้ยวเผ็ดหวานนิดๆเครื่องแน่นแซ่บค่ะ สวัสดีค่ะชื่อป้านีค่ะเป็นเจ้าของร้านกุ้งแช่น้ำปลาบรรทัดทองนะคะ ก่อนหน้านี้ก็ทำงานค่ะทำเป็นลูกจ้างเขาค่ะแล้วก็ออกงานมาก็เลยมาเข็นรถเข็นขายกุ้งขายหอยเนี่ย
อะไรทำให้คนแห่มากินร้านแม่จนแบบมันเป็นกระแสแบบดังมากๆเลยเป็นเพราะอะไร
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราทำของใหม่สดสะอาดทุกวันนะคะแล้วก็รสชาติก็แซ่บถูกปากกินง่ายด้วย
แม่ขายหมดไวสุดกี่ชั่วโมงหมด
ประมาณสองชั่วโมงอะค่ะบางทีเราเปิดมายังไม่ทันครึ่งชั่วโมงเรารับออเดอร์ก็ของมันก็หมดแล้วก็ต้องปิดรับออเดอร์บางทีไม่มีให้ลูกค้ากินก็บ่นอยู่รอแล้วไม่ได้ของ เมื่อก่อนก็ประมาณร้อยคิวขึ้นแต่ตอนนี้ก็จะไม่ให้รอให้ลงชื่อจดเบอร์โทรไว้แล้วก็ถึงเวลาก็เข้ามารับของได้เลยก็จะได้แบบลูกค้าที่อยู่ไกลๆก็จะได้ของไปเร็วขึ้น
คนที่แบบมากินไกลสุดอะว่าจากไหนอะ
มาจากภูเก็ตก็มีค่ะ
ภูเก็ต
ค่ะเชียงใหม่แล้วก็นครศรีธรรมราช
เพื่อจะมากินร้านแม่นะ
ค่ะทางสุราษฎร์ก็มีมัน
แล้วเข้ามาไกลๆเขาสั่งกี่ชุดอะ
บางคนก็สั่งเป็นประมาณแบบก็สิบชุดขึ้นนะคะ
แล้วมากสุดอะแม่
ประมาณแปดสิบก็มี
คนเยอะๆอย่างเงี้ยแม่ใช้กุ้งวันหนึ่งอะกี่โลอะแม่
ประมาณห้าสิบกิโลขึ้นไปอะค่ะ
อ่ะแล้วหอยนางรมอะแม่
หอยนางรมก็จะประมาณสามร้อยกระปุกขึ้น จุดเด่นของร้านแม่ก็จะเป็นแบบว่าความสดของกุ้งแล้วก็ตัวน้ำจิ้มที่เราทำใหม่ทุกวันรสชาติจะออกเปรี้ยวเผ็ดหวานนิดๆเครื่องแน่นแซ่บค่ะ มีกุ้งแช่น้ำปลาแล้วก็มีหอยนางรมหนึ่งชุดนะคะถ้าเป็นกุ้งแช่น้ำปลาหนึ่งร้อยบาทได้กุ้งแปดตัวถ้าเป็นหอยนางรมได้หอยนางรมสองกระปุกนะคะหนึ่งร้อยบาทถ้าเป็นยำเนี่ยจะหกสิบบาทก็มียำมะม่วงแล้วก็ยำขนมจีนค่ะ
ช่วงนี้นะแม่เศรษฐกิจของขึ้นราคาแล้วแม่ได้รับผลกระทบยังไงบ้างอะ
กระทบมากเลยค่ะเพราะว่าทุกอย่างขึ้นขึ้นเยอะมากอะพวกผักอะค่ะคะน้าพริกผักชีมะนาวเครื่องปรุงก็ขึ้นหมดเลยกระทั่งพลาสติกตอนนี้น้ำแข็งก็ขึ้นแล้วนะคะ
อ้าวแล้วอย่างนี้แม่ได้ขึ้นราคาของอะไรไหม
ตอนนี้ยังไม่ได้ขึ้นราคาของแต่ว่าเราปรับไอ้ตัวที่ราคาหกสิบบาทน่ะเราตัดออกที่ว่าเราเคยขายชุดเล็กเราก็เลยตัดตัวนั้นออกแล้วก็ขายชุดใหญ่ไปเลยหนึ่งร้อยบาท ฝากร้านป้านีกุ้งแช่น้ำปลานะคะอยู่ที่จุฬาลงกรณ์ซอยสามนะคะเปิดเวลา สิบห้านาฬิกาค่ะถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ปิดวันอาทิตย์นะคะขอเชิญลูกค้าทุกท่านนะคะเข้ามาทานกุ้งแช่น้ำปลาที่ร้านได้นะคะรสชาติอร่อยแซ่บมากนะคะ